นี่ครับทีมงานชาอำพรเคลื่อนพ้นเข่าฐานแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับลุงหลอด FC อยู่กับอายเลดาเดือนนะครับ ผมนี่งานว่างยังหลายนะครับกรรมการบั้งไฟแฟนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
ยินดียินดี
ยินดีให้รับใช้พี่น้องนะครับปีนี้นะครับ
อยากรับใช้พี่น้อง ครับไกลไกลโทรหาเลยครับ
โทรหาเลยนะครับผม
ผ่านลุงหลวง FC ก็ได้ครับพี่น้องสบายใจครับครับทีมงานเรดาร์เดือนครับ
นี่ได้ได้ได้นะครับผมผ่านลุงหลอด FC ก็ได้นะครับนี่ครับเลดาเดือนครับ
ครับผมผ่าน FC ก็ได้ ครับ
อ่านะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมขอบคุณหลายๆครับแหน่เข้ากับมาเบิงชาอำพรครับเคลื่อนพ้นเข่าฐานแล้วนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ผมอ่าเป็นไดเป็นได บั้งไฟบังแหลกแหกมานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ นี่สิเป็นจังไดโปรดติดตามบ้านสำโรงตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยะโสธร ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมชาอำพรนะครับบั้งไฟเปิด หัวบังแหลกครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ กำลังมัดหลอกหางอยู่นะครับนาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นนะครับผม บรรยากาศก็สวยงามเหลือเกินนะครับผม ตื่นเต้นเร้าใจนะครับวันนี้นะครับ ลุงหลอดลุงหลอดมาเจอกับอ่าหนุ่มอุบลคนพนมไพรนะครับผม
ร้านค้าร้านขาย กับพร้อมที่จะ บริการให้กับพี่กับน้อง
นี่นะครับสายห้านะครับผม
กับทุกหม่องทุกบอน
เฮ็ดคลิปเรียวนะครับผมตลกทุกคลิปเลยนะครับลุงหลอดกับพ่อได้หัวย้อนเลยนะครับ
ที่มาบริการ
เข้าไป
บ่ว่าจะเป็น
เรา เบิ่งแล้วบ่หัวครับให้ไปหาหมอนะครับ
เครื่องดื่ม กับประเภทกาแฟ
<laughs> นี่นะครับแก้วนะครับผม
FC ของลุงหลอด
หรือว่าเอ็มร้อยห้าสิบ
อ่า FC ของลุงหลอด FC ครับปีนี้ขอให้โชคดีโชคหมานทุกคนครับผม
เก้าอี้
แก้วนะครับผมมาทานนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
มาบริการให้พี่ให้น้อง มือนี้เป็นมือแรกนะครับออกเคลื่อนไม้ให้มันหล่นโล่งนะ
บ่าววันฟันหลอนะครับผมอันนี้หลังจากที่ไปตึกแหมาช่วง <laughs> ระยะหนึ่งตอนนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผม
ออกจากบ้าน
มาลุยแหมาดำเบิด
ขาซ้ายหรือขาขวาละก้าวออกก่อนนั่นจำได้
ซุ่มมามื้อนี้ซุ่มบ่ ทีม
ซุ่ม
บ่นะครับ
งานมาบ่
มีซุ่มอยู่ครับ
ซุ่มอยู่ข้างไหนใกล้ๆกันบ่
ครับ
มืออื่นกับก้าวแบบนั้นละ
อ๋อนะครับบ่าววันมาเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศอยู่หน้าฐานครับ
แต่มันบ่อาแต่มันบ่หมานมือนี้
อีกถ้าอยากเห็นบั้งไฟ
ฝากฝากเพจใหม่น้ำเลยครับ
ถือว่าก้าวผิดนะครับ
ฝากเพจเพจไหมยังไง
ครับซุ่มของไฟไทยแลนด์ครับผม
ซูมบั้งไฟไทยแลนด์นะครับเพจนะครับผมของบ่าว
ลองก้าวขาขวาออกก่อน กับ
เพื่อ
วันฟัน
มือเช้านี่
เพื่อ
หลอนะครับ
ก้าวขาซ้าย
จะแบ่งแบ่งคลิปออกไปนะครับ
เพื่อมันหมานกับก้าว
อ๋อ
คลิปพี่น้องเบื้องโมทัวถึงนะครับปีที่แล้ว
ขาซ้ายอีกนะครับ
โอเคนะครับแบ่งคลิปออกไปอีกนะครับผม
อ่า
ครับผมเป็นของทีมงานกรุงอีสาน
สำหรับ เพจลุงหลอดติดเหลืองนะครับเพจใดก็แก้บ่ได้นะครับผ่านแล้วแต่ว่าติดเหลืองจักสิเฮ็ดจังใดก็
กับเป็นบังไฟบังที่ หา มาเที่ยวร่วมเล่นอึ้งไทยนะครับ
อ่าลุงหลอดก็สิขออนุญาตลงนั่ง YouTube ละกันนะครับเพราะ YouTube บ่ติดเหลืองนะครับผม
แจ้งให้พี่น้องรับทราบ สราชวงศ์
หมานหมานครับ
เอามันๆครับโชคดีครับบาวันนะครับฝากเพจเพิ่นนำนะครับผมซูมบั้งไฟไทยแลนด์นะครับ
สนในบอ มา จอจำเริญสุข ทุกทุกท่านนะครับ ที่ให้สถานที่ในการแข่งขันจุดบั้งไฟ
นี่คือไอ้ไพ่ดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับผม
ณ สถานที่แห่งนี้ กับได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการ
ไพ่ดำนะครับ
ทุกชุมชนในเขต ตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัย ฝั่งของราชวงศ์
คือ เลดาเต็มคนมักมวนนะครับผมเป็นกรรมการไฟพร้อมนะครับผู้ใดสนใจจ้างก็จ้างนะครับนี่นะครับผมเลดาเต็มรวมรวมทั้งเพจพร้อม YouTube มีบ่ฮะ บ่มีมีเพจอย่างเดียวนะครับเลดาเต็มคนมักมวนครับไปสนับสนุนกันนะครับผมเพิ่นสามารถสร้างรายได้ได้ครับผู้ใดสิกดดาวส่งดาวได้เลยนะครับผมหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีมีแฟนยัง
ครับน้องท่านเบื้องแรกนะครับบังไฟบังแรกของท่านรายการ กับที่ปัจจัยจากร่วม
มีแล้วครับ
สนุกสนานกับพี่น้อง
เออครับกำลังเล่นนิดนึงนะครับผม
สามบาท
<laughs> อ่านะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับเลขดาวเต็มคนมักมวนครับ
จากร่วมเรียนกับพี่น้องในโตแลน
เลขที่ออกออดออดแปดสิบสิบคะแนนนะครับ
ไอ้ นำไป เบิ้งในละไอ้ดำอุ่น
วันนี้ลุงหลอดได้ขาตั้งกองจากสาวแซอสไปฟินแลนด์นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจนะครับเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของลุงหลอดนะครับชาอัมพรครับบางแลครับโตหูมีประดับน้ำนะครับผม
ให้เปิด
ครับ ครับเทวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้ ลูกหลานกลุ่มบังไฟ นำบังไฟมาร่วมแข่งขันจุดถวายจุดถวายขอฟ้าขอฝน ขอท่านอย่าได้ตื่นตระหนกอย่าได้ตกใจ บังไฟบังแลได้รับเกียรติจากท่านพระอาจารย์สาพรจากวัดบ้านเลีย อำเภอมหาชนชัย ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้หลาย เลขที่กำกับกันไว้คือเลขแปดสิบสิบวิ บอกินกัน คุณคิดว่าบังไฟบังนี้จะผ่านเลขที่กำหนดได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ กำ ถ้าได้ ไล่ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนขอให้น้องจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปไป
โอ้
ที่ลี่เลย
มันก็เป็นตะเด็เมื่อตะเวนอยู่รอบบ้าน
สุดยอดการเดินทางนะครับผมชาอัมพรบางแรกแหงมันขึ้นไปอย่าง
ออกแล้ว
การเดินทางถือว่าดีมากๆ
สวยงาม เนียบเหลือเกินนะครับผมสำหรับทีมงานชาอัมพรนะครับผม เฮ้อ
ถ้าเป็นไฟที่บินสูงนะครับทิศทางดี
บินสูงทิศทางดีครับ
กับลมโต
ตอนนี้โน
ลมโตไหล
โนมโตไหลแล้วครับตอนนี้
เขาหลังนี้
เขาหลังเมฆเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะสมาชิกนะครับ รอลุ้นกันอยู่นะครับตอนนี้ เขาเมฆไปแล้วนะครับ บ่ยังติดนะครับฝาลัวนะครับตอนนี้กรรมการกำลังส่องหาอยู่นะครับ บรรยากาศลัวนะครับเขาเมฆรีบ
ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วท่าน
ออกมาแล้วออกมาเร็วครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นท่าน ฝังดีเน็ตดี สิ่งใดมากในสำเร็จนั้นโปรดติดตาม
อ่าในขวางดีเมบดีนะครับ
อ่า กับเป็นฟ้าขาวนะครับ อ่า
เอามันกับสี่โบสูงมันใดนะครับ
เปลี่ยนนะพี่เนาะ
เราก็ได้เห็น
เออพี่พี่พี่เดี๋ยวมันกันนี่ไหมล่ะพี่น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 ี่ ฟ้าขาวหมดแล้ว เออ
ตา ตาเป้าสะเจียนเลยครับตากล้องเลื่อนล่าง
เออ
<laughs> ตาเป่าชัดเจนตากล้องเลื่อนล่างนะครับ
เนี่ย
<laughs> อ่านะครับโอ้ยดอกต่ำครับ ฮอกระไดสองร้อยนะครับโอ้ยแพ้แล้วครับแพ้แล้วบางแรกก็แพ้เลยนะครับผม